ถ้าพูดถึงแอป Clubhouse นะบอกว่าจำกัดการใช้งานเฉพาะแค่ระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นค่ะ ก็เลยทำให้ดิฉันต้องไปซื้อมือถือมาสองเครื่อง เพราะว่ามี Android ใช้อยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ Clubhouse เนี่ยสามารถที่จะใช้บน Android ได้ มีการแชร์ในอินเทอร์เน็ตก่อนหน้านี้เหมือนกันค่ะ โดยการใช้โปรแกรมประยุกต์แล้วก็เข้าไปอีกช่องทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะก็มีคำเตือนเหมือนกัน ถ้าหากว่าใช้ผ่านทางโปรแกรมประยุกต์ทางลัดแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็เสี่ยงที่จะถูกแบนเนื่องจากว่าละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ด้วยข้อจำกัดของแอป Clubhouse นะคะที่ใช้งานได้บนระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นค่ะทำให้ผู้ใช้ระบบ Android ไม่สามารถเข้าถึงแอปนี้ได้ แม้จะมีข้อแนะนำวิธีการใช้งานผ่านระบบ Android ด้วยการดัดแปลงรหัสแอป หรือผ่านการใช้โปรแกรมประยุกต์ที่สามารถเรียกใช้งานได้ แต่ว่าทางผู้เชี่ยวชาญกลับมองว่า วิธีนี้สุ่มเสี่ยงต่อความเสถียรของการใช้งาน เพราะไม่ใช่แอปตัวจริงค่ะ และวิธีนี้ก็อาจเข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์แอปด้วยค่ะ
มีคนมาท้วงติงว่าหนึ่งเอ๊ะมันผิดลิขสิทธิ์ไหมว่า
อืม
มาทำแบบมาต่ออ้อมๆแบบนี้มันมันถูกเปล่าสองเรื่อง security เพราะว่ามันเป็นการต่อเชื่อมแบบไปไปต่อนึงอ่ะคือผ่านโปรแกรมชุดนี้ก่อนแล้วค่อยกระโดดไปที่ Clubhouse อีกทีหนึ่ง
อืม
สามก็มีคนเก่งๆมาบอกว่าไอ้การ reverse engineer code ของ Clubhouse ให้เห็น เอ พี ไอ ข้างในอย่างเงี้ยถ้าเกิดคนมันไม่เล่นเนี่ยมันกลับเอาโค้ดมาแกะ
อืม
มันก็จะเห็นว่าอ่ะอย่างคุณหญิงเนี่ยมีใครแนะนำคุณหญิงมีใคร follow คุณหญิงอยู่ดึง follower มาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยตรงเนี้ยผมว่ามันจะกลายเป็นเรื่อง
ค่ะ อืม
privacy ละ
ในอนาคตคาดการณ์นะคะว่าสื่อโซเชียลมีเดียรายใหญ่ทั้ง Twitter Facebook เตรียมตีตลาดแอปแพลตฟอร์มการพูดคุยผ่านเสียงที่อาจแบ่งฐานผู้ใช้งานจาก Clubhouse ด้วยค่ะ
เท่าที่ทราบเนี่ยทาง Clubhouse เองอ่ะทางบริษัทเขาเองอะฮะยังไม่ได้ออก Official มาว่ามีเวอร์ชัน for Android แต่อาจจะอยู่ในระหว่างการพัฒนาอะไรเปล่าผมไม่ทราบ
ค่ะ
นะแต่ถ้าที่ฟังมาทั้ง Facebook ทั้ง Twitter เนี่ยออกมาประกาศแล้วว่าจะออกแอป
อืม
ที่มีลักษณะทำงานคล้ายๆ Clubhouse เพื่อมาดึงส่วนแบ่งตลาดของ Clubhouse ไป
อืม
นะซึ่ง Clubhouse เองคงต้องคิดหนักว่าเออถ้าเขายังเฉพาะ iPhone เนี่ยผมว่าเขาก็จะเสียคนฝั่ง Android ไปแล้วก็
ค่ะ
คู่แข่งก็กำลังจะทำขึ้นมาด้วย
อืม
นะแต่ตอนนี้มันมีคนเนี่ยที่เก่งกันเนาะ
ค่ะ
เก่ง Android อ่ะไปแกะตัว
ค่ะ
Clubhouse เอ พี ไอ มา
อ๋อ
มาดูโค้ดมาดูอะไรแล้วก็ทำเป็น Open Open เลยนะแบบ GitHub อะไรเงี้ย
ค่ะ
เป็น Open Source Code เลยเป็นโปรแกรม เอ พี เค ที่อยู่ใน GitHub ซึ่งสามารถจะไปดาวน์โหลดมา compile แล้วก็มาเล่น Clubhouse ผ่าน Android เนี่ยเชื่อม เอ พี ไอ เข้าไปยังแพลตฟอร์ม Clubhouse ได้
ค่ะ
แต่ซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่าเป็น unofficial
แม้ว่าแอปนี้จะสามารถพูดคุยในหัวข้อที่หลากหลายทั่วทุกมุมโลก มีระบบป้องกันการบันทึก แต่ยังคงต้องระมัดระวังคำพูดของเราขณะใช้งานค่ะ เพราะว่าอาจจะมีคนอื่นแอบบันทึกเสียงนอกระบบ หรือตอนนี้ก็เริ่มมีการบันทึกผ่านทางหน้าจอได้แล้วค่ะ
อย่างแรกมันมาเอา contact ในเครื่องเราอย่างเงี้ย ผมไม่ให้มันนะครับ
ค่ะ อืม ๆ
ผู้หญิงเล่น Clubhouse มาเป็นอาทิตย์แล้วมันไม่เคยได้ contact ผมแม้แต่คนเดียวนะ
อืม ค่ะอืม
ผมผมไม่เคยแชร์ contact ให้มัน
ก็คือเราก็ไม่อนุญาตแชร์
เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เคยอินไว้ใครด้วยเพราะผมไม่มี
ค่ะ
contact ให้อินไว้
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
อ่า แล้วผมก็ไม่ให้มันเข้า photo camera ผมคือ
ค่ะ
อาจจะถ่ายรูปผมครั้งเดียวแล้วก็จบเลย แล้วก็ปิดเลย
อืม
มาเอารูป photo รูปเดียวแล้วปิดเลย ผมจะไม่ให้มัน ไม่ให้มันมาเข้าละลาบละล้วงอะไรผมอะไรเงี้ย
อืม
อืมผมเล่นมันอย่างระมัดระวังแล้วก็
มันก็ ค่ะ
ทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยผมจะดูคนที่อยู่ในห้องว่าเขามีสิทธิ์จะอัดเทปเราได้ตลอดเวลา
อืมค่ะ
เขาสามารถจะอัดเทปเราได้ตลอดเวลา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัดอัดเมื่อไหร่คือเราต้องระมัดระวังคำพูดของเราคือต้องคิดว่าถ้าเราพูดออกไปเนี่ยคือเขาเขาอัดเทปเราได้เลยไม่ได้อัดที่โปรแกรมนะอัดข้างนอก
อืม ค่ะ
หลังจากเราพูดออกไปแล้วคำพูดเป็นนายเรา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องซื้อของพวก equipment ทั้งหลายเนี่ย
แอป Clubhouse เป็นแอปสนทนาผ่านเสียงที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้นะคะ
เงินจำนวนมหาศาล
จนสร้างปรากฏการณ์หลายอย่างในสังคม และเป็นประเด็นร้อนหลายเรื่องค่ะ ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาแอปและการระดมทุน ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการใช้งานมีทั้งข้อดีและข้อเสีย หากใช้งานอย่างสร้างสรรค์ จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้ผู้ใช้งานมีโอกาสแลกเปลี่ยนกับคนหลายวงการ และเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะคะที่สร้างพื้นที่ให้หลายคนกลับมามีตัวตนได้ค่ะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ ต้องระมัดระวังคำพูดที่อยู่บนแพลตฟอร์มค่ะ รวมถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวระหว่างการใช้งานด้วย มณีนาถอ่อนพันนา ข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน